สวัสดีจ้า มาจากกินส้มตำกันหนู วันนี้อยากเน้นไอ้นี่ นี่ มะระขี้นก อยากกิน แล้วก็มีแรดิตน้อยจ้ะ น่ารัก นี่ วันนี้ มี กด หมูยอมาจ้ะ หมูยอพริก นี่ อือหือ อืม เนี่ยป๊อกหมูยอ ใครสนใจไปตำได้ในตะกร้า อร่อยมาก มีที่มีทั้งหนัง หมูยอหนัง หมูยอเห็ดหอม หมูยอกะเพรา หมูยอพริกไม่ใส่พริก หมูยอพริกไทย วู้เยอะแยะ นี่ อันใหญ่อย่างนี้ หนาอย่างนี้ นี่ อร่อย แล้วพริกเขาแบบว่า ดูสิ feel เหมือนโบโลน่าเซเว่นจ้ะ อร่อยมาก เด้ง พี่ไปถึงนะ พี่เอาออกจากถุงนึ่งก็ได้ เข้าหม้ออบลมร้อน เข้าเข้าไมโครเวฟก็ได้ อันนี้หนูเอา เข้าไมโครเวฟ นาทีสองนาทีแล้วแต่ตามใจชอบ อร่อยมาก โบโลน่าดีๆนี่เองแต่ราคาถูกกว่าเยอะ มาจ้ะ วันนี้จัดส้มตำ กับมะระขี้นก ส้มตำน้ำปูนะจ๊ะ มีพี่คนเหนือเขาบอกกันหนูว่า เขาอยู่ภาคเหนือแต่เขาไม่เคยกินตำน้ำปู ส้มตำใส่น้ำปู เขาบอกว่า ภาคเหนือไม่มี หนูก็ไม่รู้ว่าภาคเหนือมีไหมนะ แต่ว่า หนูอะกินตั้งแต่หนูเรียน มหาสมัยมหาลัย อืม มะระขี้นกอร่อยมาก มันอร่อยเพราะส้มตำอะเนาะ อืม พริกสดผสมพริกแห้งจ้ะ สามสิบเม็ดได้ อืม แล้วเส้นก็กรอบดีดี เส้นยาวๆ ถ้ากดสั่งเยอะจะถูกกว่าจ้ะหมูยอ เขามีทั้งแหนมซี่โครงหมู มีทั้ง หมูยอ หมูยอแบบแท่งอะจ้ะ อุ้ยหนูอร่อยนี่ หนูอร่อยมะระขี้นก คือมันอยากกินนะจ๊ะ อืม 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 ไม่ห่วงพริกเลย แล้วก็อร่อย ได้แรดิตมารอบนี้ถูกใจครับ กรอบ สด เมื่อวานหนูกินส้มตำ ส้มตำกับแฟนไป ตำแตง ดูความพริกความพริกไทย หนูว่าคุ้ม คุ้มเลย อืม อร่อยมาก อืม เอาตรงไหนมาห่วงเครื่อง อืม เพราะว่าถ้าเขาไม่เกรงใจเขาน่าจะใส่มาให้ทั้งเม็ดอะเนาะ เขาน่าจะกลัวลูกค้าเผ็ดก็เลย บดมาให้ อืม อยากให้พี่เห็นพริกกันมากเลย ความที่หนูอยากกินมันเผ็ดอะ ชอบกินเผ็ดไม่ได้แปลว่าไม่เผ็ดนะจ๊ะ <laughs> เราชอบความเผ็ดเพราะมันส่วงดิ มะละกอที่หนูใช้เป็นมะละกอแขกดำนะจ๊ะแช่ตู้เย็นไว้แช่ทั้งลูกก็แหละ กระเจี๊ยบช่วย เคลือบกระเพาะ ที่ดำๆนี่น้ำปูเลยจ้ะ แซ่บ สลัด สลัดพริกทิ้งเอา มันทิ้งสลัดทิ้งเยอะไม่ได้แล้วล่ะ เพราะมันเคลือบไปก็เส้นแล้ว รักและดิรอบนี้มากเลย เส้นก็กรอบ น้ำส้มตำก็แซ่บนัว เผ็ดด้วย อืม จากจะแก่เผ็ดเลย เผ็ดหนักเก่า ใครชอบหมูยอที่มีรสเผ็ด หรือใครไม่ชอบรสเผ็ดก็ลองกดเข้าไปในตะกร้าดูได้เลยจ้ะ มันจะมีทั้ง พริกไทยดำ แบบไม่ใส่พริกหมูยอ original จ้ะ หมูยอหนังหมูยอเห็ด หมูยอกะเพรา หมูยอพริกไทยดำ แล้วก็พริก แต่หนูกดมาเนี่ยเป็นหมูยอพริก แล้วหนูถามเจ้าของแบรนด์หน่อยว่า ไม่คิดจะห่วงพริกมั้งหรือ นี่ โอ้โห คิดคิดจะห่วงพริกมั้งไหม พริกก็แพงเลยจ้ะ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นแบบ สำหรับใส่ คนชอบกินแซ่บๆอย่างเราเนาะหนูก็อยากลองพริกไทยดำเหมือนกันแต่ว่าใจอะเป็นคนชอบกินเผ็ดไงก็เลยสั่งก็เลยแบบกดสั่งแบบเป็นเป็นพริกมา อร่อย ถ้าใครนึก feel หมูยอ พริกไม่ออกโบโลน่าจ้ะเคยกินโบโลน่าในเซเว่นไหมเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะแต่ปริมาณได้เยอะกว่า หนูกดมาสิบแพ็คจ้ะ ลองไปตามกันดูอร่อยมากหนูการันตีว่าอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ <laughs> ไปแล้วจ้ะแซ่บๆทำกันเจอกันคลิปหน้าใครสนใจก็กดติดตามหน้าช่องถ้าใครไม่ถ้าอ่าหน้าคลิปไม่มีก็ไปกดหน้าช่องเลยจ้ะ ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆนำกันเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้แซ่บ ขอบคุณหมูยออร่อยๆจ้ะ